เรื่องหนึ่งนะครับท่านนายกกล่าวว่าบุหรี่ไฟฟ้าต้องหมดไปอันนี้สำคัญ
ค่ะ
นะครับบุหรี่ไฟฟ้านายกรัฐมนตรีได้สั่งการด่วนเลยนะครับให้จัดการแก้ปัญหา จัดการแก้กฎหมายเอาผิดให้หนักขึ้นนะครับโดยสั่งการให้มีการควบคุมการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งปัจจุบันมีความรุนแรงยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของเยาวชนนักเรียนและนักศึกษาที่ผ่านมาได้มอบหมายให้ทางกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามปัญหาดังกล่าวโดยเฉพาะการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนั้นแต่กลับพบว่าปัญหายังไม่หมดไปและทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ นายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้นางสาวจิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในการประชุมร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งดำเนินการจัดการกับบุหรี่ไฟฟ้า ออกกวาดล้างจับกุมและแก้ไขปัญหาระยะยาว โดยให้เร่งแก้ไขข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ให้มีบทลงโทษที่ชัดเจน รุนแรงมากยิ่งขึ้น และขอให้กลับมารายงานต่อนายกรัฐมนตรีภายใน สิบห้า วันทั้งนี้นายกรัฐมนตรีแสดงความกังวลใจ โดยกล่าวย้ำขอให้เร่งดำเนินการเร่งด่วนค่ะ เพราะว่าท่านนายกเองก็มีลูกๆก็เกิดความกังวลใจอย่างมากด้วยค่ะ
ครับ เนี่ยกระทบกับเยาวชนนักเรียนนักศึกษานะครับมันเป็นแฟชั่นที่มันมันไม่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ อืม